โยโยโยสวัสดีทุกคนนะอยู่กับผมในรายการน้องกรโอเค วันนี้เราจะพาทุกคนนะฮะมาทำการหา rokushiki V2 นั่นเองนะครับ รีบหาเลยดีกว่าขี้เกียจพูด โอเค มาอันดับแรกให้ทุกคนนะมาเริ่มที่จุดสตาร์ทก็คือเกาะ Desert Kingdom นั่นเอง แล้วจากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่ทางทิศN นะครับผมเพื่อที่จะไปเกาะ Set Arena เพื่อจะไปเอา rokushiki V2 นั่นเอง โอเค ให้ทุกคนตามมาได้เลยนะครับผม ถ้าใครนะมีเข็มทิศก็ไปเองได้นะแต่ส่วนตัวผมแล้วผมไม่มีนะหรือกูอาจจะมีแต่กูอ่านชื่อไม่ออกก็ได้ หาแป๊บหนึ่ง Set Arena Set Arena Set Arena Sender Kingdom มาไงวะเนี่ยเซต Arena ไม่มี นิโค Arena ปึ๊บไม่มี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  นี่ไง Set Arena อ่ะให้ทุกคนพุ่งไปที่ทิศนี้นะครับผม ไปดีกว่า โดยส่วนตัวแล้วผมว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมทั้งอัปเดตการระบบ แล้วก็พวกทางด้านของไอคอนอะไรใหม่ๆ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากแถมข้อดีคือเล่นบนมือถือได้นี่เอง กูไม่ต้องแบกคอมไปไหนมาไหนเพื่อที่จะเล่นแกนพีได้หรอเฮ้ยเอ้ยโอเค เราไปหาอาวุธกันก่อนเลยดีกว่า เพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้น ผมอาจจะเปลี่ยนจากไอ้หมัดตัวนี้เป็นโลคู V2 นะเนื่องจาก combo มันน่าจะดีกว่าแถมมีทั้ง skill ป้องกันอีกด้วยนะ เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าในการรับมัน แต่ว่าผมจะพาไปดูเกาะที่จะเอามันก่อนนะครับผมอันดับแรกนะ โอเค มุ่งหน้าไปที่ Set Arena กันเลย อยู่ไกลเติบเลยเนี่ย สุดยอด ในอัปเดตครั้งนี้นะ เดี๋ยวผมจะมา stream ทางด้านของวันอังคารที่จะถึงนี้ผมจะ stream หาโยรุแล้วก็อาวุธ แล้วก็ผลปีศาจของคิงนะ มันจะหาเจอหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมจะต้องเอาโยรุมาให้ได้เลย ถึงกูจะไม่ได้ใช้ก็คือกูมีโกโก้แล้ว แต่ว่าการที่ไม่มีมันก็ถือว่าสุดยอดไปเลยนะ เอาไปแอคไงเฮีย ชอบมากเกมนี้อัปเดตทีไรมีอะไรให้มาให้ล่านะ ถ้าได้ยากๆก็จะสนุกดี ถ้าได้ง่ายก็จะสนุกดียิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค ไปกันเลยดีกว่า ให้เราเข้ามาที่ Set Arena ได้เลยนะครับผม ตามผมมา บินไปเลยแล้วกัน เกาะนี้มีคนมาวะ เขาจะตีกูไหมเนี่ย เกาะที่ไม่มีจุด save เนี่ย ไม่มี safe zone พูดผิด โอเค ให้เรามุ่งไปทางนี้เลยนะครับ ส่วนตัวไอ้ที่เราสามารถซื้อได้มันอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจนะว่าใช้ตังค์กี่บาทนะ แต่ไปดูก่อนแล้วกันนะหรือว่าเราจะต้องเอาลูคุมาเพื่อทำการอัปเกรดก็ได้นะ แต่นี่ก็ไม่รู้อีกนะเอาเป็นว่าไปดูก่อนแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่อะไรสุรุ่ยสุร่ายไปเลย นี่ครับตัวที่เราจะให้ลูคุกับเรานั่นเองไหนลองได้คุยดูดิ โอเค มันจะบอกset right you are not a โลคุ เอาแล้วคือเราต้องมีโลคุมาก่อนนั่นเองก่อนที่เราจะมานี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พามาหาตรงนี้ก่อนนะครับผมเราจะต้องมีโลคุนั่นเองถึงจะสามารถอัปเกรดได้สำหรับนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะมาง่ายๆจบง่ายๆแบบนี้เลยเฮียบาย